สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist มาถึงดวงความรักธาตุสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคม 68 ค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะ ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วก็ตามนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ เปิ้ลมีระบุวันเกิดเอาไว้ให้สำหรับคนธาตุน้ำนะคะ ถ้าเกิดใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่ เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนนะ ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วย ก็สามารถทำได้นะคะกับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆแนะนำให้หาลัคนาค่ะ เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้นะ ช่องเปิ้ลจะยึดวันเกิดกับลัคนา 2 อย่างเป็นหลักส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอื่นๆเนี่ยอยากจะดูประกอบก็สามารถทำได้เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็นคลิปที่ทำให้คนหมู่มากเนอะคนเข้ามาดูเยอะมาก พลังงานอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าอยากจะตรงที่สุดก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมมีไพ่คู่บุญนะ Love Story Oracle นะไพ่ Correct Emotion Card Sold Out แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนกันนะ ใครมีไว้ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ไพ่ทาโร่นะจ๊ะมาเรามาดูกันค่ะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะความรักของคุณในช่วง 1-15 สิงหาคมจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากไพ่คู่บุญค่ะไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่า มหาเสน่ห์ว้าวช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เหรอคุณอาจจะได้เจอผู้คนหรือว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะคนโสดก็วิดวิวได้เลยนะอาจจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะเป็นภาพแบบนางกวักเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเสน่ห์ในเชิงความรักก็อาจจะเป็นการเรียกเงินเรียกทองอะไรแบบนี้ก็ได้บางคนแบบว่าความรักไม่ยุ่งค่ะแบบว่าช่วงนี้ความรักไม่เป็นไรขอเงินก่อนก็เป็นไปได้เนี่ยเพราะเป็นไพ่นางกวักเลยนะใครทำอะไรอยู่ก็มีโอกาสอาจจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของความรักหรืออาจจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของการงานการเงินก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่ใบนี้จะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างแต่ energy ค่อนข้างดีเนาะมาเรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Cards ก่อน energy ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมให้กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะไพ่อยากจะบอกว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย มาค่ะไพ่บอกว่าน้อยใจเก่งตามลักษณะของคนธาตุน้ำนะ friendly ได้เจอคนเยอะจริงๆด้วยอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็อารมณ์ดีขี้เล่นแล้วก็ติดโซเชียลแล้วก็โลเลไม่เด็ดขาดนะคะโอเค energy เป็นคนธาตุน้ำแบบสุดๆไปเลยเนอะว่า เราอาจจะได้เจอคนเยอะช่วงนี้มีคนเข้ามาทักทายพูดคุยอะไรกับคุณค่อนข้างเยอะหรือว่าบางคนอาจจะไป พูดคุยผ่านทางโซเชียลออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วได้เจอคนเยอะๆ ก็ได้มีคนเข้ามาเยอะเนอะพอมีคนเข้ามาเยอะด้วยลักษณะของคนธาตุน้ำเราอาจจะแบบจะเลือกคนไหนดี หรือตัดสินใจไม่ได้อะไรในเรื่องต่างๆ ก็เป็นไปได้เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะไม่เลือกเนอะก็คือค่อยๆดูไปอะไรเงี้ยในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ช้อปปิ้งไปก่อน เป็นไปได้บางคนก็เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนบางคนก็เข้ามาจีบมีคนหลากหลาย character มาจากหลายทิศทาง ประมาณนี้ก็ค่อยๆดูไป ส่วนถ้าเกิดใครมีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสว่าเราแบบน้อยใจแฟนนู่นนี่นั่น แล้วก็พอมันมีคนเข้ามามันทำให้เราเหมือนแบบอาจจะใจอ่อนไปเผลอพูดคุยสานสัมพันธ์แล้วก็ไปชอบเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ คนไม่มีคู่อ่ะคนเป็นคนโสดอ่ะเปิ้ลมองว่า happy แต่ถ้าเกิดมีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรนะจ๊ะคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะไม่ว่าจะโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนแอบชอบนะมาดูกันช่วงนี้พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงเอ่ยมา ไพ่บอกว่า9ไม้งานเยอะงานยุ่งนะเอาจริงๆแล้ว Death 8ไม้5ไม้อู้ไม้เยอะจัง แล้วก็ควีนถือไม้แล้วก็4ดาบมีเสน่ห์จริงๆด้วยต้องบอกว่าคนโสดคุณอาจจะแบบถ้าเกิดคุณไปเจอความรักที่มันแบบปวดหัววุ่นวายมีคนคุยแล้วรู้สึกว่ามันยากลำบากเนอะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่เอาและความรักพักไว้ก่อนแล้วเราไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินถ้ามันมีคนเข้ามาใหม่ๆเราจะเปิดใจนะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังมากเปิ้ลมองว่าคุณจะค่อยๆพูดคุยสานสัมพันธ์หรืออาจจะหยอดอาจจะเล่นๆแบบนี้มากกว่าแต่ว่าจะไม่จริงจังในช่วง15วันนี้เนอะแต่ energy พอเป็นควีนถือไม้เนี่ยแล้วก็มีมหาเสน่ห์เปิ้ลมองเลยค่ะว่าคุณจะมีเสน่ห์อย่างแน่นอนแต่คุณก็จะแบบคนเก่าก็แบบจริงๆก็ยังชอบอยู่นะแต่พอมันมีคนใหม่เข้ามาก็ทำให้วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะตัดใจก็ไม่รู้ว่าจะตัดได้จริงไหมอะไรเงี้ยมันเป็นการพักเบรกมากกว่าเพราะไพ่สี่ดาบเนอะแปลว่าเราจะยังไม่ตัดสินใจเราจะยังไม่รีบในช่วงจังหวะเวลานี้แต่เราจะบอกตัวเองว่าถ้ามีคนเข้ามาใครอยากคุยคุณจะคุยด้วยประมาณนี้นะรวมถึงอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนรักทางไกลอะไรต่างๆเข้ามาคุยคุณก็จะคุยนะถ้าเกิดใครที่บอกไม่ได้มีคนเก่าเปิ้ลก็มองว่าก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลเป็นคนที่แบบอยู่ไกลกันแล้วก็มาเจอพูดคุยหรือเป็นคนในที่ทำงานหรือที่เรียนก็ได้แต่คุณจะไม่ได้แบบจริงจังมากอะนะเพราะมันเป็นไพ่ไม้เปิ้ลมองว่าคุณก็จะคุยเล่นคุยหัวสนุกสนุกแล้วก็ช้อปปิ้งมากกว่ายังตัดสินใจไม่ได้เพราะมันอาจจะมีดีมีเสียหรือตัวเราเองก็อาจจะยังมีความกลัวหรือยังรู้สึกเจ็บกับความรักเก่าก็ได้ไพ่เดทขึ้นมาบางคนเพิ่งผ่านความผิดหวังมาตอนนี้พอมีคนเข้ามาใหม่ถามว่าคุยไหมคุณก็คุยนะแต่ว่ามันก็ยังหลอนอยู่ใช่ไหมคุณก็เลยจะไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังกับใคร ทั้งสิ้นเปิ้ลก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เลยฉันไม่มีเสน่ห์หรือฉันไม่ได้มองในเรื่องความรักเลยคุณก็จะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะไพ่ไม้เยอะมากแปลว่าคุณก็จะพักเรื่องรักแล้วไปโฟกัสในเรื่องงานบางคนงานก็แบบมีความก้าวหน้าเนอะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคุณก็หมดเวลาละกันในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ15วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหรือคุณจะไม่มีใครเข้ามาเลยก็ตามนะเปิ้ลมองว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบด้วยตัวเองอะแล้วก็ทำงานหาเงินอะไรไปมีคนเข้ามาคุณก็คุยแต่คุณจะไม่ได้จริงจังในเรื่องของความรักคุณจะพักไว้ก่อนนะก็เปิดใจพูดคุยไปได้ค่ะไม่รีบแบบนี้คือเปิ้ลมองว่าดีแล้วเราค่อยๆเลือกเนอะเราเป็นผู้เลือกนะไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกเท่านั้นนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้เปิ้ลมองว่าเป็น energy ที่ดีแล้วแล้วเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังเราค่อยมาดูกันค่ะว่าเราจะเลือกได้ตัดสินใจได้หรือว่าจะอะไรยังไงนะเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์เองนะคะต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะไพ่อยากจะบอกว่า codependency อะหลายๆคนยังผูกติดกับคนเก่าๆนะบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากจะจบแล้วคนกับคนเก่าที่มันแบบเจ็บปวดนะแต่ถามว่ามันก็ยังมีอะไรที่เหนี่ยวรั้งคุณอยู่เนอะถึงบอกว่ามันจบไม่สนิทถ้าเป็นคนคุยหรือเป็นแฟนเก่าใดๆก็ตามมามันยังมีความเหมือนแค่พักเบรกแล้วก็ยังมีเหตุให้ต้องกลับมาพูดคุยเจอกันสานสัมพันธ์แบบมันยังไม่ได้จบสนิทแบบนี้ก็ได้นะคุณยังผูกติดกันอยู่นะอันนี้กรณีของคนที่มีคนเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าอะไรเงี้ยมันยังไม่ขาดก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมันมีคนใหม่เข้ามาในขณะที่คุณไม่ได้มีคนเก่าเลยนะก็ต้องบอกว่าระมัดระวังการไปผูกติดกับใครมากจนเกินไปแล้วคุณก็จะเจ็บปวดนะถ้าเกิดคุณกลัวว่าคุณจะเจ็บปวดเนื่องจากการผูกมัดหรือว่าการเสพติดกันมากจนเกินไปคุณก็พยายามไปโฟกัสเรื่องอื่นก็จะดีเนอะเวลาจะเป็นตัวบอกเองค่ะว่าคนคนนี้คือคนที่เหมาะสมคู่ควรหรือเปล่าอย่าไปผูกติดเยอะเพราะไม่งั้นคุณจะทุกข์นะคะและนี่ก็คือคำแนะนำของคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนต่อมาคนมีความสัมพันธ์บ้างเนอะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์งงๆนะมาดูกันว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมค่ะพลังงานความรักจะชัดเจนขึ้นไหมหรือมันจะอะไรยังไงนะคะ มาไพ่บอกว่าคิงถือเหรียญ9ดาบคิดเยอะคิดมากเหรอ4ดาบโอเค Death ว้าว แล้วก็5เหรียญนะคะแล้วก็ Empress อะความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูนิ่งมากเลยอะคือเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คุณเครียดกังวลกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่พัฒนาเพราะมันอาจจะนิ่งมานานละใครที่คุยกันมานานแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆเงียบๆเนาะดูไม่พัฒนาไม่หือไม่อือบางทีก็เงียบหายไปไม่คุยไม่ได้อะไรแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะยังไปต่อได้ไหมหรือว่ามันจะจบความสัมพันธ์กันแน่เนาะแต่ว่าไพ่อะคุณก็ไม่ได้ไปทักทายพูดคุยหรือไปคุยกับเขานะหรือว่าคุณจะไปพยายามเรียกร้องความสนใจอะไรกับเขานะเปิ้ลมองว่าคุณก็จะนิ่งๆในพื้นที่แต่ว่ามันมีความเครียดนะแค่คุณไม่แบบ ไม่กระตกกระตากหรือคุณไม่ไปถามเขาก่อนเท่านั้นเองแต่มันมีความเหนื่อยล้าความเครียดความกังวลแนะนำค่ะว่าคุณกลับมารักตัวเองก่อนได้เลยเนาะคุณกลับมาโฟกัสตัวเองรักตัวเองนะแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยถ้าคุณกลับมารักตัวเองเปิ้ลมองว่าก็ไม่ต้องไปสนใจคนนี้เยอะนะถ้าเกิดว่าคนที่ชอบเราจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะมีคนดีๆเข้ามาหรือเขาก็จะกลับมาถ้าเกิดเขากับเราเป็นคู่กันนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจใครเลยเพราะเปิ้ลมองว่าคุณก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะเนาะคุณก็อาจจะรักมั่นกับคนนี้แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องความรักมากจนเกินไปคุณจะทุกข์ค่ะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่หือไม่อือมันไม่ดูไม่พัฒนามันดูนิ่งๆเนิบๆแล้วมันก็ดูแบบ ไม่รู้จะอะไรยังไงหรือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งบอกเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะมันก็ยังมีความนิ่งๆอยู่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะยังไงดีถามว่ามันชัดเจนเลยไหมว่าจบสนิทละนี่เลิกกันแล้วนะก็ไม่เชิงถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณนะที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปหรือเงียบหายกันไปอ่ะมันจบจริงไหมคุณไปดูคนโสดอีกอันนึงด้วยก็ได้นะมันคล้ายๆกันเปิ้ลมองว่านะพลังงานต่อเนื่องลองดูแล้วกันถ้าเกิดความสัมพันธ์ยังไม่ชัดมันอาจจะมีการคิดเยอะคิดมากแล้วก็นิ่งๆในความสัมพันธ์15วันนี้เปิ้ลยังไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคิดเยอะไปก็เท่านั้นเพราะว่าเขาจะนิ่งในความสัมพันธ์มากต่างคนต่างนิ่งอ่ะเขานิ่งคุณก็นิ่งอะไรอย่างนี้เนาะ เราเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ดูแลตัวเองก่อนจะดีที่สุดเพราะไม่ได้เห็นเขาว่ามันจบจริงหรือว่าจะยังไงนะส่วนใครที่รู้สึกว่าอันนี้มันไม่ตรงก็ลองไปดูคนโสดหรือว่าคนมีคู่ก็ได้ลองดูก็แล้วกันนะพลังงานค่อนข้างจะนิ่งๆหน่วงๆเหนื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์มากนะคะคุณอาจจะกังวลว่าเอ้ยเขาไปคุยกับคนอื่นอะไรยังไงหรือเปล่ามหาเสน่ห์นี้อาจจะไม่ใช่ตัวคุณแต่อาจจะหมายถึงคู่คนที่คุณดิวอยู่ก็เป็นไปได้ถ้าคุณเหนื่อยคุณพักได้ค่ะเปิ้ลมองว่ามันไม่ได้แบบ คือถ้าเขาเป็นคู่เราเนาะให้เราคิดอย่างนี้ถ้าเขาเป็นคู่เราเดี๋ยวเขาก็กลับมามันก็ไม่ได้จบสนิทแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่เราการที่เขา move on ไปแล้วหรือเขาจากเราไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราตัดใจได้แล้วเราจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตของเราได้สักทีเนาะไม่งั้นนะถ้าเขายังวนเวียนอยู่กับคุณอ่ะ คุณก็จะรอเขาอยู่ดีไงคุณก็จะไม่หลุดจากเขาแล้วคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ลองมองในแง่ดีค่ะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็ไม่น้อยไม่ทุกข์นะอันนี้จากพลังงานที่เปิ้ลเห็นก็แล้วกันต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะไพ่บอกว่า Guarded กลับมาปกป้องโปรเทคหัวใจตัวเองค่ะถ้าคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกเจ็บปวดเหนื่อยจังเลยมันก็เป็นไปได้นะว่าคุณพยายามมาเยอะแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยคุณก็เลยอยากจะอยู่นิ่งๆแต่ว่ายังรอเขาไหมคุณก็อาจจะยังรออยู่เปิ้ลมองว่าพลังงานไพ่ใบนี้ก็ออกมาแนะนำนะว่าให้คุณกลับมารักตัวเองเหมือนไพ่ Empress ค่ะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูแลปกป้องหัวใจตัวเองแล้วไปทำในสิ่งที่คุณมีความสุขนะถ้าเกิดเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีถ้าเขาเป็นคนที่คู่ควรนะเปิ้ลมองว่าเขาจะต้องไม่ทำให้คุณเจ็บปวดนึกออกปะเขาจะต้องทำให้คุณมีความสุขไม่ใช่ทำให้คุณมีความทุกข์ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอยู่แล้วเรา toxic ทรมานมีความทุกข์แล้วก็ไว้ใจไม่ได้อะไรเงี้ยคนคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่ความรักที่ดีที่คุณจะอยู่กับเขาไปได้แบบยั่งยืนถูกไหมเราก็ต้องตัดใจแล้วก็เดินหน้ากับตัวเองนะถ้าเกิดคนไหนคือคนที่ใช่ ให้เปิดประตูใจค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามา ถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมก็ไปโฟกัสในหน้าที่การงานการเงินอะไรที่สำคัญกับชีวิต ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง พัฒนาศักยภาพความรู้อะไรของเราไปนะ การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนอะคนอื่นไม่รักเรา เราต้องรักตัวเองนะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกัน นะคะ ต่อมาคนมีคู่บ้าง คนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ มีคู่คือมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะ พลังงานในช่วง 1-15 สิงหาคมความรักจะเป็นยังไงเอ่ย มาดูกันนะคะ ความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ไพ่บอกว่า 9 ถ้วยลันลาปาจิงโกะนะ 10 ถ้วย อุ้ยตายดีมาก Happy Princess of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะThe Lovers ว้าวสองไม้โอเค แล้วก็7เหรียญenergy ค่อนข้างดีนะ คนมีคู่ happy ดีดาไม่ต้องกลัวเลยว่าความรักจะไม่ดี บางทีมันก็คือช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะได้แบบมีความสุข happy ด้วยกันแบบกินดื่ม ไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเดินทางอะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้นะ ถ้าใครเป็นรักออนไลน์หรือรักทางไกลเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบคือความสัมพันธ์มันดีนะเปิ้ลมองว่าคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว energy มันก็จะ happy โรแมนติกอะไรแบบนี้แหละ แต่ถ้ามันเป็นออนไลน์มันก็จะมีความแบบ ระแวงคิดถึง อยากจะไปส่อง อยากจะมาเจอกันอะไรต่างๆนานา ถามว่ามีแนวโน้มที่จะเดินทางมาเจอกันไหมนะ ก็อาจจะยังไม่ได้ช่วงจังหวะเวลานี้ เพราะว่ามันอาจจะแบบติดในเรื่องการงานการเงินหรือเวลาไม่ตรงกันอะไรต่างๆ นานาเป็นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่แล้ว อยู่จังหวัดเดียวกันอยู่ใกล้กันคุณจะเดินทางมาเจอกันได้ แต่ถ้าเป็นรักทางไกลเปิ้ลมองว่ามันก็อาจจะยังมีระยะเป็นออนไลน์อยู่ แต่มันก็มีความแบบ ก็รักกันดีนะ ถ้าเกิดคุณไม่หวาดระแวงนะ เพราะมี The Lovers ก็มีเด็กถือดาบเปิ้ลมองว่าเออบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็รักกันดีนะ แต่ว่ามันก็จะมีความเพชรหึง หรือว่ามีความหวาดระแวงอะไรอยู่ว่าเฮ้ยอยู่ไกลกันอ่ะเขาจะไปแอบคุยกับคนโน้นคนนี้ไหมอะไรอย่างงี้เนอะก็ทำใจสบายๆค่ะ ด้วยความว่ามหาเสน่ห์เนอะไม่คุณมีเสน่ห์ก็คู่ของคุณมีเสน่ห์ถ้ามันอยู่ไกลกันอ่ะมันก็จะมีความระแวงแหละ ก็จะต้องไปส่องไปดูหน่อยซิว่าแอบไปคุยกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันเป็นความระแวงในใจมากกว่าเพราะไม่ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น คนมีคู่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรให้เตือนเยอะนะคะ มีแค่ความแบบระแวง ถ้าเกิดว่าแบบมีเสน่ห์แฟนเราหน้าตาดีเราหน้าตาดีอะไรเงี้ยเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้เห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะก็ทำใจสบายๆนะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดเรารักกันดีเนี่ย มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะ เรารักกันก็จะไม่มีใครเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะไพ่บอกว่า difference มันอาจจะมีความแตกต่างกันของคนสองคนนะ เราก็เลยอาจจะมีความหวาดระแวงอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ก็ต้องปรับจูนค่ะ ความแตกต่างในความรักไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าคนสองคนมาเจอกันเนี่ยเปิ้ลมองว่าก็พื้นเพ background อะไรต่างๆ การเลี้ยงดูมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติคนละศาสนาคนละภาษาอะไรเงี้ยได้ทั้งหมดเราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราและปรับจูนเท่านั้นเอง และความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วมันก็จะมีความผูกพัน ความสัมพันธ์มันก็จะไปต่อได้อย่างมีความสุขนะไม่ได้มีปัญหา อะไร และนี่คือดวงทั้งหมดของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเปิ้ลให้ถึง 100,000 ไวๆพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ